ズボンかなり埋まった。うわ、水だ。
いや、これから神社のあの、年越したもんで、役員したもんで。
やってるんだ。
神社の会計。
ママ。
あの、熱田神社山の境目あたり、
เจ็บคอนะคะวันเนี้ย เวลามาบ้านคนอื่นจะถามก่อนแม่ครับ กินได้ไหม น่ารักจังเลย
来た人に振る舞いだけお酒の。
お、お酒はあるんだな、あるんだな。大変だよ。それが体
อร่อยไหม อร่อยไหมครับ
じゃあ、かな雪あって大変だな。
ね
いや、体きついなんだな。
น่ากินมากยำมะม่วงหมูกรอบนะคะ นี่วันนี้ก็จัดหมูกระทะนะคะ
大変だな、いとこの人たちは。
ฮิโดอากิคุงこんばんは。こんばんは。おいしい？おいしいね、おいしいね。เดินนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อเติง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 เวิร์น
違いだって
うん。
ああ、よかったな。すごいね。
รู้นะพอรู้ว่าเป็นเงิน
ありがとう。
ありがとうพี่ยัง
すごいね。
โอ้ยอยากให้ให้
ありがとうございます。โอ้
はいはい。
โอ้ยเมาแท้ๆเลย
มากเลยป้าหน่องซื้อมาป้าหน่องซื้อโบคุอยากกินมัทจะป้าหน่องครับ
อยากกินมัทฉะ
อยากกินมัทจะค่ะ
อยากกินมัทฉะ
อยากกินมัทจะครับ
อยากกินมัทฉะ
อืมอันนี้เป็น อันนี้เป็นพุดดิ้งนะคะ น่ากินมากเลย อร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อยครับ半分くらいね。全部ダメよ。太いよ。ね。ตอนนี้มาส่งปาปานะคะปาปามาจริงจ้ะนะคะ หรือว่ามาศาลเจ้ามาเป็นเป็นเวรนะคะ ปีนี้ ก็จะมาทำงานช่วยที่นี่นะคะ ตอนเที่ยงคืน ปกติเราจะไปไหว้ด้วยกันนะคะ แต่ว่าปีนี้ไม่ได้ไม่ได้ไหว้นะคะ ก็จะป๊าป๊าก็มาทำงานส่วนแนนกับลูกก็จะไปไหว้ใกล้ๆนะคะ ที่เราเคยไปเนาะไปสองคนกับอาเกียวนะคะ อันนี้ถนนแคบแล้วก็ไม่มีรถนะคะแนนก็เลยถ่ายได้เนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะโกโกะเดสกะ ก็เป็นเวรนะคะ เขาก็เลยให้เตรียมของนะคะ ก็ ก็มีของที่จะมาไหว้นะคะ มีธูปเทียน มีปลา มีปลาหมึก มีเหล้า มีโมจินะคะ ขาดไม่ได้ เดี๋ยวอากิโอไปส่ง อากิโอ มาเตเตโอ อากิโออยากไปดูด้วยนะคะ มาช่วยป๊าป๊าถือของมา เดี๋ยวเราก็จะไปด้วยแป๊บนึง มันก็จะเป็นที่ล้างมือนะคะ
こんな感じなんだ。
ได้ยินเสียงบอกพ่อว่า พ่อเจอกันปีหน้านะ <laughs> เพราะว่าตอนนี้ประมาณ อ่า เกือบห้าทุ่มนะคะ แล้วก็คือจะเสร็จพิธีประมาณที่นี่ประมาณ อ่า ตีสองนะคะ ก็เลยไปบอกพ่อว่า พ่อเจอกันปีหน้านะ เออ เข้าใจพูดนะเนี่ย อากิโอ มาตาไดเน่งเนี่ย ไรเน่ง มาตาไดเน่งเนี่ย
また来年。
<laughs> นั่นกับอากิโอก็จะไป อ่า
また一年後。
ไปอีกที่หนึ่งนะคะ ไปอีกศาลเจ้าที่หนึ่งนะคะ หิมะตกหนักพอสมควรนะคะ เพราะว่าวันนี้ตกทั้งวันเลยนะคะ เริ่มจากเมื่อวานมานะคะ ตกนิดหน่อยเนาะ ก็ปล่อยๆ แต่ว่าวันนี้ก็คือทั้งวันเลยนะคะ ไม่มีแสงแดด ไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ ตอนนี้ลืมของนะคะ กลับมาบ้านแป๊บหนึ่ง
おめでとうございます。
明けましておめでとうございます。
明けましておめでとうございます。これからもよろしくお願いします。
よろしく。
じゃあ今日、
ん
パパがお年玉三択、
ありがとう。
しなちゃん三択だよ。
え、なんで？
どれか？
当たり外れあれ三択。さあどれがいい？
うん。
มีการเล่นเกมด้วย ให้เลือกเอาสามอัน
山形銀行。 <laughs> わかんないな。これかこれのどっちかってことね。
หรือโอโตชิตามะ
これか、僕のお年玉。
うん。外れせんえんだった。
パパママも
えー、えー、やだ。
ママもแม่เลือกด้วยนะคะ เอาไหนอ่ะこれごせんだな。これいちまん。両方いるわ。
ダメ。
はい、あきよ、あきよ、これ。
え、僕こっちがいい。
ダメ、これごせんなんだよ。はい、ごせんが多いだからな。
嘘。
ママこれね。
これがいい。
はいはいはい。ママこれ、はい、ママごせんもらいました。ありがとうございました。
わかんの？見たの？中。
見てないだけど、ママ頭いいだから。
そう思うの？
うん。
いちまん円。
ほら、やっぱりこれごせん見えたもん。
いえ、いちまん円。
今日は千円で多いだよ。
いちまん円。
อันนี้นะคะ ได้รับเงิน
いちまん円。
โชคดีจากป๊าป๊า
いちまん円。
ママもいちまんよほら、ごせん足すごせんもいちまん。
違うよ。おもろ法則が。ねえ、千足す千、いちまん足すいちまん、にまん。
おー、にまんもらってきたの、今日。あきゅうที่ได้รับเมื่อคืนนี้นะคะそうこれからママ
いちまんごせん円。
はい、ママも僕あげる。はい。
ありがとう。
はい。ね、お年玉です。
昨日もらったやつで、これでごせんえん足すいちまん。
ごせん。
いちまんごせん足すごせんはにまん。
すごい。はい、ご飯食べよう。ね。今日もね。
おもろい。
幸せいっぱいになりますように。
唐揚げ。
うん。いってらっしゃい。気をつけてね。
お弁当。
帰りなさい。
お弁当。
ありがとう。ちょうどお昼ご飯だね。よかった。
ありがとう。どっちがいいか？
一人来なかったから。
มื้อเที่ยงก็จะเป็นอันนี้นะคะป๊าป๊าได้มานะคะ ไปทำเอ่อไปเป็นเวรที่ศาลเจ้าวันนี้นะคะ
おいしい。
โอ้ยชิอาหารเที่ยงของอาเกียวก็จะเป็นอันนี้เนาะ ส่วนแม่ก็จะยังไม่หิวนะคะ เพิ่งกินกาแฟไปเนาะ
うん。
よく買いでね。
うん。
首良くなった？
ちょっとだけ痛い、まだ。
เจ็บคอนะคะ คอตกหมอน
でも昨日よりは治ってきた。と思う。
よかったね、よかった。
明日も痛いってけど。
ดูดูดูแกล้งพ่อ
イエーイ。
แล้วก็บอกว่าแม่แม่แม่มาดู
閉じ込めた。
ไปเรียกแม่มาดูนึกว่าทำอะไรอากิโอหนูจะแกล้งป๊าป๊าอย่างนี้ไม่ได้นะลูกป๊าป๊าชินเจ้า
パパ、息できてない？できるよね。
ね、今回は携帯も帰ってこなくて。
うん。うん。
そうですね。
で、量ほとんど。
え、にかいの時もあったよ。
ええー、羨ましいな。
あの、いっかい、一回だけ。
うん。
そんなに食べないでしょ。
食べる。
あきおくん、寒いってないの？
そう、どうもした。
何食べるの？いや、本当にすき焼き？すき焼きでいいの？米沢牛に美味しいの米沢牛に買いに行く？チスカーニ。
ああ。
ああ、今日面白いなぞ。
วันนี้นะคะก็ขึ้นมาเยอะแล้วนะคะวันนี้เราจะไปข้างนอกนะคะ
変態。
ไปซื้อของนะคะ
怖いからママの後ろについてる。
หลังจากที่อยู่ ในบ้านมาหนึ่งวันนะคะ
くだ
อันนี้เมื่อเช้าถ่ายไปรอบนึงนะคะ
だけの。うわ。
อากิโอคิโวสเกเตほらほらほら靴履いたら本当やばいぞ。
いや。
เราจะเดินไปขึ้นรถป๊าป๊านะคะ
誰の車で行くの？誰の車で行くの？
乗りますよ、パパの車で。
誰の車で行くの？
パパの車行く。ママの車ガソリンない。
ママ。パパの車で？んじゃあ。
หนาวมากนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้หิมะก็ยังตกอยู่ตลอดเวลานะคะ จริงๆก็ไม่ได้อยากออกไปนะคะ แต่ว่าไม่ได้ซื้อของนะคะ หนาวมากเลย ทางออกก็มองยากมากเลยนะคะ มันมืดเนาะ ก็มองไม่เห็นนะคะ ตอนนี้นะคะห้าโมงนะคะ ลบสององศานะคะ อุณหภูมิในรถนะคะ ตอนนี้คือคือมืดนะคะ มืดแล้ว มืดตั้งแต่ประมาณช่วงสี่โมงกว่าๆนะคะ ก็ด้านข้างก็สูงเท่านี้แล้วนะคะ ก็จะเป็นกำแพงหิมะไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เหมือนกองขยะเต็มเมืองไปหมดเลยนะคะ
あれってブルーライト？
เดี๋ยวเรามาแวะอ่าศาลเจ้านะคะ กำลังจะไปศาลเจ้า นี่นะคะ มาจอดรถตรงนี้ สภาพตอนนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกองหิมะ ที่เขาไถแบบดันๆไว้นะคะ รอบๆมืดไปหมด ปกตินะคะก็จะมีร้านขายของเต็มไปหมดเลยนะคะ ถ้าเป็นช่วงปีใหม่แล้วก็ช่วงงานยูกิ งานช่วงงานยูกิหรือว่างานหิมะที่นี่นะคะ แต่ว่าปีนี้รู้สึกว่าเขาจะให้ยกเลิกหมดแล้วนะคะ เพราะว่ามีโคโรนานะคะ ปีนี้ก็คงจะเงียบเหงาเนาะ ที่ไหนก็คงจะเหมือนกันนะคะ แค่ห้าโมงกว่าๆเองอ่ะ ดูมืดมากแล้วตอนเนี้ยหนาวหนาวหนาว จริงๆต้องมีร่มเนาะ ทำไมเราไม่เอาร่มมาเนี่ย น้ำก็คงจะแข็งหมดแล้วนะคะ ด้านบน ตรงนี้ก็ไม่ไกลจากที่ทำงานเนี่ยนะคะ
ああ、まだ。
ちょっと落とした。
にで。
あ、嫌なお尻だ。進めない。いや、進めてるよ。うわ、怖いよ。
滑るよ、危ないよ。
パパ、手出して。手出さないと怖いよ。人いるけどよ。え、俺先に。
ตอนนี้ก็อย่างที่เห็นนะคะ เปียกหมดเลย ตกหนักมาก โปรยปลาย ไม่ชอบใส่ถุงมือนะคะ
あ、カモがいってよ。
สวัสดีครับ
そうでいいか。なんかカモが
そうだね。
動いてる。なんかカモが動いてる。カモが餌だと勘違いしてる。
ดูเป็ด ดูเป็ดเป็ดเป็ด ไม่ได้หนาวเลยนะเป็ด
うん。
อาเขียวเล่นกับเป็ด
面白い。うわ。バフキー。
แบบ
แม่บาฟุกี้แม่บาฟุกี้ママお尻。ママお尻。
ママお尻最近ないとかな。
<laughs> こっちだよ。寒いですか？
寒、ちょっと寒い。
ちょっとだけ？
うん。
パパ寒いですか？
すごく寒い。
<laughs> 私は余裕。
まあ僕もまあまあ余裕だけどな。
ね。パパはおかしい日本人だよね。
おかしい。え、じゃあちょっと
เป็นเอสกิโมเลย เหมือนกันนะ เราไปซื้อของต่อนะคะ นี่เห็นไหม ข้างหน้าคุณลุงก็เพิ่งไถหิมะนะคะ
あ、でもその
เดี๋ยวเราจะไปข้างหน้านะคะ
このこの様子見たら。
เถียงกันนะคะ เรื่องขับรถ ใครเป็นบ้างเวลาขับรถเนี่ยไปไหนเนี่ย เวลานั่งหน้าเพราะปกติเนี่ยไม่นั่งหน้านะ เพราะว่าอยู่กับลูกนะคะ แต่วันนี้อยากมาถ่ายหิมะเนาะ พอนั่งมาปุ๊บก็ทะเลาะกัน เถียงกันตลอดเลย พาเกี่ยวไปซื้อหนังสือนะคะ พอดีได้เงินของขวัญมานะคะ จากญาติๆนะคะ จากป้าป้าแล้วนะอยากมาซื้อหนังสือนี่ค่ะ อันนี้ร้านหนังสือเนาะตามคันจิห้องนะคะ ส่วนมากวันนี้จะร้านปิดนะคะ อันนี้ก็เป็นร้านราเมงเนาะแต่ว่าวันที่หนึ่งเขาคงปิดนะคะที่นี่ กว่าจะไปไหนได้มาเล่นอยู่นี่แหละไปบ้านไม่เคยเล่นเลยหิมะ เปียกหมดเลย
何すんの？
ดูน้องเห็น
出さないで。
อยู่ร้านหนังสือนะคะ ตอนนี้ กำลังเลือกอยู่
とりあえず適当に。うん、パパ何巻まで
แม่ไม่รู้เรื่องเลยนะคะ มาร้านหนังสือไม่รู้เรื่อง ส่วนมากก็จะให้ป๊าป๊าเลือกให้ลูกนะคะ
やっぱじゅっかん、僕じゅっかんですよ。じゅっかん。
一冊だけ？
え？一冊以外もいい。
いる？
うん。
うん。うん、オッケー。
これ、あれじゃん。
ซื้อให้นะคะ หนังสือการ์ตูน แต่ว่าต้องซื้อหนังสือแบบ พัฒนาสมองด้วยนะคะ ครั้งนี้
はい、クラスにねん生行こうか。
ซื้อหนึ่งเล่ม
やだ、にねん生一問もできてないのよ。
อันนี้คือ วันนี้ซื้อให้ห้าเล่มนะคะ
パパとやってみようか。
早く選んでやきよ。これ何冊目？
一
六？
わかんない。
トイレだと思った。
ものは銀行のもの。
<laughs> คือหกโมงนะคะ
早っ。
แต่ว่าไม่มีลูกค้าเลย ก็น่าสงสารเขาอยู่นะคะ น่าจะแบบจริงๆก็น่าจะปิดเนาะ แบบหกโมงอ่ะ มีรถแค่คันเดียวเนาะ เงียบมากค่ะ ตอนนี้ไปไหนก็เงียบ
開いてる店少ない。
คือเราอ่ะ ไปซื้อของนะคะ แล้วทีเนี้ยเราคิดว่า เอ้าทำไมแบบเมื่ออย่างเมื่อกี้นั่นเห็นเนาะทำไมแบบคนน้อยจังอะไรเงี้ย คือทำจริงแล้วปกติเขาเขาแบบ เขาเขาปิดสี่ทุ่มใช่ไหมคะ แต่ละที่เนาะ น่าจะเขาน่าจะเปิดถึงประมาณหกโมงนะคะวันนี้ เขาปิดสองเออเขาจะ ปิดถึงหกโมงนะคะ แต่ละที่ เดี๋ยวจะไปอีกที่นึงนะคะ ไม่รู้ว่า จะเปิดหรือเปล่าไปสองที่แล้วนะคะ ปิดทั้งสองที่ คิดว่าตรงนี้ก็น่าจะปิดแต่ว่าเราไม่มีทางเลือกนะคะ เพราะเราไม่มีอะไรกินนะคะ เอาจริงไม่มีเนื้อสัตว์เลยนะคะ ในตู้เย็น ในช่องฟรีซก็ไม่มีนะคะ
あ、ちょっと休み。
อันนี้ก็ปิด ปกติเขาไม่ปิด คือเดนไม่เคยมาซื้อของตอนกลางคืนแบบนี้นะคะ แบบว่าไม่ใช่ไม่เคยมาซื้อแต่ว่าถ้าเป็นช่วงเทศกาลเนี่ยปีใหม่เนี่ยนั้นจะซื้อตอนเช้ากับตอนเที่ยงเนาะ
これもやってないってことありえる。
るよね。
อืม เดี๋ยวคอยดูนะคะว่าเราจะช็อกไหม จะมีอะไรกินไหมนะคะ ตายตายถ้าปิดนี่
イエーイ。
大丈夫かま
はちじまでやってるのに、確か張り紙貼ってあったのにですね。
สามีบอกว่า
午前中パパ行ったもん、来たもん。
เขาน่าจะปิดสองทุ่มนะคะหกโมงนะคะตรงนี้ แต่เราก็ยังไม่รู้เนาะ ตรงนี้น่าจะโอเคนะคะここここ大丈夫だと思うよ。ここいつもあのにじゅうよじかんでしょ。
今日ははちじまでだと思ったんですよ。
あ、はちじまで。あ、あ、あ、はちじだったら オーケー だけどね。ตรงนี้น่าจะปิดถึงสองทุ่มเพราะตรงนี้นี่จะเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ปกติแล้ว
いや、だけどいいや。
二つでいいでしょ、二つ。
高いもん。お金を大事にして。お金を大事に。どこ見てんだよ。
で、ここに入れて。
新しいやつ持ってくる？
もういらないよ、こんなお金ない。
高えな。こんなに。
僕、僕ってお金あるの？หาบ้านเจอไหมเนี่ย ไปแป๊บเดียวนะคะ กลับมาเท่านี้แล้วเนี่ยอากิโอะ早く早く持っててよ。もういっぱい。はい。どうしよう。
えー、すごい。
มันทำไว้ <laughs> มันทำไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะข้าว ซึมเข้าข้าวหมดแล้ว สำหรับอันนั้นนะคะ สำหรับกะทิ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเอาไปย่างแล้วเขาก็จะเข้ากันเหมือนเดิมนะคะ น้ำมงน้ำมัน น้ำมันของมะพร้าวเขาก็จะเยิ้มออกมา ใครรู้ไหมคะว่ามันกำลังทำอะไร มันกำลังทำเมนูไหน ใครพอจะรู้ไหมคะ โอ้ ผิดด้าน อืม ก็กินง่ายๆอีกแล้วนะคะ ซื้อมานะคะ ลดราคา <laughs> ก็ราคาจากราคานี้นะคะ ลดมาครึ่งหนึ่งเลยโอเคนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะเนนจะแนะนำนะคะ อันนี้คือส่วนมากเราจะกินทุกช่วงปีใหม่นะคะ อันนี้ก็คือนะคะปลาคาร์ฟนะคะ ต้มซอสนะคะ อันนี้คือใครที่กำลัง อ่า มีลูกนะคะ แล้วก็ให้นมลูกอยู่ อันนี้คือแนะนำเลยนะคะ อันนี้แม่สามีบอกว่าบำรุงน้ำนมนะคะ ตอนที่แนนท้อง เอ่อ แนนคลอดอากิโอะเนี่ย ก็จะกินอันนี้นะคะ กินอันนี้ กินปลาคาร์ฟต้มซอสนี่ประจำเลยนะคะ แต่เขาก็จะมีราคาค่อนข้างแพงหน่อยเนาะ ชิ้นหนึ่งก็ หนึ่งพัน เยนหรือประมาณ สามร้อย บาทนะคะ ก็ แต่อันนี้คือแบบบำรุงน้ำนมดีมากๆจริงๆนะคะ แล้วก็อร่อยด้วย จะออกหวานๆเค็มๆนะคะ เดี๋ยวจะไปอุ่นนะคะ ค่ะ น่ากินมากหอมมากเลยนะคะ แนนชอบกินมากๆเลย แต่ว่ามันราคาแพงแนนก็ไม่ค่อยซื้อเนาะ
何すんの？
ไม่僕のやつ。これも。はい、パパと。
わあ、死亡する。怖い。落ちるぞ。
うん。นี่แดงๆน่ากินน่ากินมาแล้วです。
うん。
明けましておめでとうございます。
明けましておめでとうって。
まあ、今日何回言うのかな。
多分さんかいくらいじゃない？
สวัสดีปีใหม่นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังทุกสิ่งอย่างนะคะ ที่ปรารถนานะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณที่ให้กำลังใจนะคะแนนก็จะพยายามทำคลิปในแบบที่ตัวเองอยากทำแล้วก็เป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็ถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ああ、ぶん投げた。
はい。
って感じ。
いただきます。
いただきます。
わさびないね。
これってどうやって食べる？
うん、これ美味しいのよね。
どうやって食べる？こことか。
うん、さっきね、これ、あの、一緒に食べよう。うん。ほら。
これ。
ปิ้งของแนนเมื่อคืน จากข้าวเหมือนจะแข็งๆนะคะ ก็ ออกมานุ่มนวลนะคะ เดี๋ยวลองชิมดูเนาะ
そうですか。